ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับผม วัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับเป็น เป็นท่านก็เป็นลูกศิษย์นะครับผมลูกศิษย์ลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณปริสโทนะครับผม วัดบ้านไร่นะครับเดี๋ยวนี้ท่านก็ เป็น หลวงพ่อนะครับผมหลวงพ่อทองบางท่านก็เรียกหลวงปู่ทอง นะครับท่านก็อยู่วัดบ้านไร่นะครับผมเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อคูณก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับ ครับเป็นเหรียญ แจกวันเกิดนะครับผมเป็นเหรียญแจกวันเกิด นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมใช่แจกหรือเปล่า ครับแจกนะครับผมที่ระลึกแจกวันเกิดเนื่องในวันเกิดของท่านนะครับครบหกรอบนะครับ ปีหกสี่นะครับพี่น้องครับ แจกเมื่อวัน เหรียญนี้ออกมาเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ราวๆกับเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ศิลานะครับช่วงท่าน สร้างเหรียญใหม่ๆครับประมาณปี หกสาม หกสี่นะครับเหรียญที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับผมหลวงปู่ศิลาก็ไล่กันกับหลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ของเหรียญท่านโอ้โหรูป ทรงสวยงามครับเป็นรูปเป็นรูปไข่นะครับผมเหรียญรูปไข่ แกะมาดูหน่อยครับ องค์นี้ผมเพิ่งเช่ามาได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับเช่ามาจาก เพื่อนท่านหนึ่งครับผม จากเพื่อนท่านหนึ่งอยู่ทางจังหวัดโคราชนี่แหละนะครับผม ไม่ขอเอ่ยนามครับเป็นเหรียญสวยงามมาก มาพร้อมตลับนะครับผมมาพร้อมตลับเลยนะครับ พร้อมซีลพร้อมตลับใหม่กิ๊บเลยนะครับผม ไม่ใช่ใหม่กิ๊บ <laughs> คมกิ๊บนะครับพูดผิดครับ คมกิ๊บนะครับผมคมยังกะโอ้โหใบมีดนะครับ ว่าเก็บเป็นเหรียญยังไม่เคยใช้ห้อยคอยังไม่ได้เลี่ยมกรอบเลยนะครับผม นี่ครับเหรียญแจกในพิธีเนื่องในวันเกิดครบ หกรอบของท่านนะครับ พุทธศิลป์ เต็มองค์ครับผมเป็นนั่ง หลวงพ่อนั่งขัดสมาธินะครับเต็มองค์คล้ายๆกับเหรียญ รุ่นสร้างบารมีนะครับเหรียญรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อคูณปริสโทนะครับผม ท่านก็จะออกเหรียญมาคล้ายๆกับครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ ครูบาอาจารย์ของท่านก็คือหลวงพ่อคูณปริสโทครับ สร้างเมื่อปีสิบเก้าที่เป็นเหรียญที่มีชื่อเสียงโด่งดังโอ้โห เดี๋ยวนี้เนื้อ เนื้อเงินก็ตกไปเป็นล้านนะครับผมเหรียญละเป็นล้านนะครับหลวงพ่อคูณปริสโทปี ปีสิบเก้ารุ่นสร้างบารมีนะครับผม เหรียญก็จะเป็นนั่งเต็มองค์อย่างนี้เลยครับเหรียญปีสิบเก้า ปีสิบเก้าหลวงพ่อคูณ ลูกศิษย์ก็เลยมาทำคล้ายๆกับอาจารย์นะครับทำคล้ายๆกับอาจารย์ นะครับเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ ด้านหน้านะครับผม มี code number ด้วยนะครับ มาดู code number ด้วยนะครับ เบอร์เลขอะไรเนาะเนี่ย code number สองศูนย์สี่เก้านะครับเลขสองศูนย์สี่เก้าก็เป็นเลขสวยนะครับผม เลขเก้าลงท้ายด้วยเลขเก้า สองศูนย์สี่เก้า โอ้ยตัวหนังสือคมกริบเลย นี่ครับ พระครูวิสุทธิ วิทยาคมนะครับโอ้โหยังกับหลวงพ่อคูณครับผม หลวงพ่อคูณก็ท่านก็ พระอะไรเนาะพระ อาจารย์วิทยาคมนี่ครับวิทยาคมนี่แหละอ่านี่ครับผมนามของท่านคล้ายๆกันนะครับผมกับอาจารย์ของท่าน วัดบ้านไร่นะครับเห็นไหมครับ เหรียญเหมือนกับเหรียญมีชีวิตนะครับผมแกะบล็อกออกมาได้สวยงามมากนะครับพี่น้องครับ คมกริบเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงสังฆาติก็จะเป็นโค้ดด้วยนะครับต่อโค้ด อะไรน้อยเนาะ เดี๋ยวครับผมดูผ่านมือถือมันไม่ชัดก็ต้องส่องบวลบวลนะครับผมบวล อันนี้ครับ โค้ดตรงสังฆาติบวลนะครับพี่น้องครับโค้ดบวลนะครับ โอ้ยคมมากเลย ดูตรงไหนก็คมเพราะว่าเหรียญไม่เคยใช้นะครับผมเหรียญปีหกสี่ก็ถือว่าเป็น ปียังไม่ลึกนะครับปีผ่านมาได้สามปีแต่ถ้าเป็น หลวงพ่อหลวงปู่ศิลานี่ถือว่าลึกนะครับผมปีหกสาม หกสี่หลวงพ่อทองก็เหมือนกันครับท่านก็เป็นพระที่เดี๋ยวนี้กระแสเหรียญของท่านพระเครื่องของท่านมาแรงนะครับผม มาแรงจะแซงทางโค้งแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับมีหลวงพ่อทองสุทัศศิโลหลวงพ่อหลวงปู่ศิลาแล้วก็หลวงปู่จือนะครับผม หลวงปู่พระอาจารย์ต้อมหลวงปู่หลวงพ่อสุริยัน หลวงปู่มหาตุ่มอะไรโอ้เยอะแยะมากมายครับผม ท่านก็เป็นพระ คณาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มของ อธิษฐานจิตนะครับผมเป็นกลุ่มที่ เดี๋ยวนี้กระแสพระเครื่องท่านมาแรงครับผมกลุ่มของหลวงพ่อทองกับกลุ่มของหลวงปู่ศิลานะครับ เพราะว่าท่านก็เป็นพระที่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นยุค โซเชียลก็ว่าได้ครับผมกระแสมาแรงมากนะครับตอนนี้ครับผม มีพิธีปลูกเสกพระเครื่องหลวงพ่อทองท่านก็ไปนะครับไปร่วมกับ รายการปลูกเสกนะครับผมกับการพิธีปลูกเสกต่างๆกับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับท่านมีรายชื่อท่านด้วยนะครับหลวงพ่อทองสุทัศศิโลนะครับผม เป็นเหรียญเหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะครับ ลืมบอกไปว่ามีรอยจานด้วยครับ นี่ครับรอยจาน รอยจานคงจะเป็นรอยจานหลวงพ่อมั้งครับเนี่ย ท่านที่ให้มานะครับเพื่อนที่ให้มาก็บอกว่าเป็นรอยจานหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อท่านจานเองนะครับท่านจานเองกับมือว่าอย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย รอยจานนะครับมีนะครับล้อมรอบเหรียญนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะตอกคำว่าวันเกิดเห็นไหมครับ โอ้แดดแรงมากตัวนี้คล้ายๆกับตัวอุนะครับเนี่ย รอยจานเห็นชัดนะครับ คล้ายๆกับตัวอุนะครับเนี่ยครับ ชัดมาก นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรล่ะ บล็อกอะไรเนาะนี่เนาะ อ่านี่ครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องครับ เขาเรียกบล็อกอะไรนะผมลืมแล้ว <coughs> ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับเพราะว่าลืมนะครับผมขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วย เขาเรียกบล็อกอะไรนะบล็อกเป็นด้านหลังจะเป็น บล็อกรองพิมพ์หรือเปล่านะครับผมเป็นบล็อกรองพิมพ์ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนครับเดี๋ยวนี้แสงแดดกำลังไล่ผมนะครับผมต้องรีบพูด <laughs> รีบ รีบเร่งเวลาหน่อยนะครับผมรีบเร่งเวลาหน่อยเพราะว่าแดดไล่แล้วครับแดดไล่ นี่ครับด้านหลังจะเป็นบล็อกบล็อกรองพิมพ์หรือมั้งครับนี่ครับเป็นบล็อกรองพิมพ์นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวหนังสือกลับกันอย่างนี้นะครับด้านหลังก็จะมีรอยจานหลวงพ่อด้วยนะครับเนี่ยรอยจานเห็นไหมครับนี่ครับ รอยจานหลวงพ่อด้วย ใช่ครับเป็นบล็อกรองพิมพ์แหละครับ นะครับ เพื่อนให้มาก็บอกว่าเป็นบล็อกรองพิมพ์นะครับถ้าจำไม่ผิดครับผมเห็นไหมครับด้านหลังจะมีรอยจานหลวงพ่อด้วย เป็นเหรียญที่หายากนะครับผมหายากถือว่ายากนะครับแล้วก็สวยงามมาก อ่าน่าเก็บมากน่าเก็บสะสมมาก เพราะว่าผม ไม่มีครับเป็นเหรียญแรกที่ผมได้มานะครับผมเป็นบล็อกรองพิมพ์ นอกนั้นจะเป็นเหรียญแบบ ธรรมดาทั่วไปนะครับ เหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นบล็อกรองพิมพ์ เหมือนกับท่านมีสองด้านนะครับอ่าเท่ากับท่านมีสองด้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นบล็อก พิมพ์ของท่านจะจะนูนออกครับผมจะนูนขึ้นมานะครับอย่างนูนออกนูนขึ้นมา ด้านนี้จะ ยุบลงไปนะครับผมด้านนี้จะยุบลงไปเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆกับบล็อกแม่พิมพ์แหละครับผมบล็อกแม่พิมพ์หรือว่าบล็อกรองพิมพ์นะครับผมด้านนี้จะยุบด้านนี้จะนูนนะครับด้านหน้าจะนูน ด้านหลังจะยุบอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงามเป็นเหรียญที่น่าเก็บมาก คมกริบเลยนะครับผม มียัน รอยจานทั้งสองด้านนะครับด้านหน้าและด้านหลัง ดูความคมของขอบเหรียญนะครับโอ้โหคมยัง <laughs> คมเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนยังกับใบมีดนะครับผมเพราะว่าเหรียญเพิ่งสร้างได้ปีหกสี่นะครับ ห่วงตันนะครับผมห่วงตัน เหรียญยุคปัจจุบันส่วนมากจะ มีแต่ห่วงตันนะครับจะไม่ห่วงจะไม่ทะลุส่วนมากจะไม่ค่อยสร้าง ผู้สร้างเขาจะสร้างห่วงตันหมดเลยครับ นะครับเหรียญโอ้โหคมมากเลย จับดูงี้มือรวบงี้คมนะครับคมจนจะจะบาดนิ้วมือนะครับ ว่าเก็บในกล่องอย่างดีนะครับผม สวยงามมากเป็นเหรียญหกรอบแจกในวันเกิดเนื่องในวันเกิดของท่านนะครับผม ตรงสังฆาติก็จะตอกบ อะไรนะบวลนะครับผมบวล แปลว่าอะไรก็แปลเองนะครับ แปลเอง วัดบ้านไร่หรือเปล่านะครับผมบวล <coughs> นะครับ หลวงพ่อทองสุทัศน์สีโลท่านโอ้ดังตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ หลวงพ่อทองหลวงปู่จือนะครับผม คมกริบ สวยงามน่าเก็บมาก อ่าคงจะเก็บนะครับเหรียญนี้ <laughs> แต่ในภายภาคหน้าถ้าใจอ่อน มีพี่ๆเพื่อนมาขอแบ่งปันก็ไม่แน่ครับผมอาจใจอ่อนแบ่งให้นะครับ ในราคามิตรภาพ <coughs> แต่ตอนนี้ณตอนนี้เก็บไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผม เพิ่งเคยเห็นนะครับผมบล็อกเป็นบล็อกลองพิมพ์สองด้านอย่างนี้ ผมไม่มีครับผมผมมีเหรียญเดียวนี่แหละ เพิ่งเก็บมาได้เหรียญเดียวเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อทองผม ผมจะไม่ค่อยมีหรอกครับหลวงพ่อทอง แต่ผมชอบว่าท่าน ผมศรัทธาว่าท่านอยู่วัดบ้านไร่นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวง พ่อคูณปริสุทธโธนะครับเพราะว่าผม นับถือท่านมากครับผมหลวงพ่อคูณศรัทธาท่านมากนะครับศรัทธาท่านมากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เพราะว่าที่ศรัทธาก็เพราะว่า <coughs> ท่านเคยช่วยเหลือชีวิตผมนะครับผม ครับมาพร้อมตลับนะครับ ปิดตลับไม่ได้เลย <coughs> ปิดตลับไม่ได้เลยขออภัยครับ ครับผมสุดท้ายนะครับผม อี พี นี้ต้องรีบหน่อยเพราะว่าแดดไล่นะครับ แดดไล่ อายุเออลืมบอกไปอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับหลวงพ่อทองอายุเจ็ดสิบสองปี ในในช่วงออกเหรียญนะครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับผมท่านอายุได้เจ็ดสิบสองปี เดี๋ยวนี้ก็บวกไปอีกสามก็น่าจะเป็น เจ็ดสิบห้าปีนะครับเจ็ดสิบห้าปีเดี๋ยวนี้ท่านคงจะมีอายุประมาณเจ็ดสิบห้าปีนะครับผม หลวงพ่อทองสุทัศน์สีโลวัดบ้านไร่นะครับเพราะว่าออก ปีหกสี่ นะครับต้องทำเวลาหน่อยนะครับผม สุดท้ายนะครับผมขอบารมีหลวงพ่อทองสุทัศน์สีโลจงปกปักรักษาให้พี่พี่เพื่อน อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องครับ แดดไล่แล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
าง สร้างฝันแม้มันเลือนลาง บนเส้นหนทางขอ